สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ยขอโทษ เหยียบถึงใครนะ จะรอเพื่อนแป๊บนึงครับ
เย่เย่
เสียงได้เหรอ
สวัสดีครับพี่หนูเจสเปอร์
ครับผม
รอเปลี่ยนเปลี่ยนผม
ครับผมวันนี้พี่ถาเพิ่งบอกไปครับว่าแจสเปอร์ยากตรงไม่มีคิวครับ
อันไหน
ผมน่าจะซูมพุงนะครับมากินอิ่ม
เฉียบเฉียบ
พาวจริงๆ รู้สึก
พี่โอมคนนี้นี่เอง
ไปค่ะแม่ฝน
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ อืม
ไปนั่ง EP ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า ผ่านไปไวเหมือนกัน
ไวมากไวมาก แต่จริงๆก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่าวัน Final EP คือตอนวัน First EP เรามาสองคน แต่ว่าวันนี้เราจัดเต็มมานักแสดงทั้งเรื่องเลยนี่ ใช่ ก็เดี๋ยวมาร่วมส่ง ซีรีส์เรื่องนี้กันกับตอนจบครับ ใช่ครับ
การทำงานตลอดพื้นฐาน
โอ้สนุกครับ คือผมเรียกได้ว่าครอบครัวนี้ผมพูดไม่ทันเขาหรอก
อันนี้คำชมใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ว่าพี่คิดพูดเยอะ
เราเลยคนตัวดีเลยเนี่ยเรา
อ้าว
ใช่แบบว่า
เนี่ย
สนุกสนานครับผมแล้วก็อบอุ่นเหมือนอยู่กับเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย ดีไหมครับ
ผมต้อนรับคุณดีเสมอ
ดีมากๆดีมากๆพี่ๆน้องๆทุกคนน่ารักครับ
อ่ะพี่อู๋ล่ะคะ
ครับผม
เป็นไงครับร่วมงานกับพี่ติ๋
ฮะ ใช้คำว่าทุกคนไม่ได้เหรอทำไม specific ที่เรา
โอ้ถ้าเจาะจงขนาดนี้ก็ต้องพูดแล้วเสีย
มันยังไงมันยังไง
ดีใจดีใจดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ชายสุดที่รักอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
อย่างเงียบดีใจคอไม่ดี
รักอยู่แล้วโถ
แม่แต่ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่คิดแล้วก็พี่สิงห์แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็รวมถึงแบบน้องเอิญด้วย
อืม
ใช่คือ เรื่องแรก
เจมี่ด้วย
เป็นพี่ไงเป็นพี่ไงไม่ได้พูดแล้ว เรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องเอิญแล้วก็พี่โอมกับพี่สิงห์ด้วย แต่ว่ารวมๆแล้วดีใจมากๆครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยคือแบบอบอุ่นกันมากๆ คืออูจะเอาไป ไม่มันจะมีวันหนึ่งที่อูเรียกทุกคนมาถ่ายคอนเทนต์แล้วทุกคนก็แบบหน้าเต็มใจทำมากเลยครับผม
ฝั่งสาวๆ
เต็มใจกันจริงๆเต็มใจจริง
บ้าง
ค่ะก็รู้สึกว่าสนุกนะ เพราะว่าตอนที่มาเล่นเรื่องเนี้ยรู้สึกว่า เออเราแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นหลายค่ะมีทุกคนอ่ะมีความแบบ layer ในทุกตัวละครแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศกองอ่ะสนุกมากๆ ก็คือวันนั้นก็คือพี่อู๋มาชวนเล่น TikTok กันก็คือ enjoy
ทุกคนเต็มใจ
ๆแล้วก็เต็มใจมากครับผม
จะกัดฟันเลย
ค่ะเรื่องนี้ก็แบบบรรยากาศครื้นเครงค่ะแบบเหมือนรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกอะค่ะเวลาทุกครั้งที่มากองแบบมาเจอเพื่อนเล่นแล้วก็แบบ ใช่แล้วก็เหมือนการได้เป็นตัวละครก็ได้เป็นกับพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ มีด้านที่เท่ขึ้นมาของเองแบบ
แม่
ไม่เคยรู้จัก
จริงจริงเท่มาก
แล้วสรุปคู่คุณสองคนรักกันไหมครับ
อ้าว ใน EP
อีกนิดเดียวอีกไม่กี่นาทีก็จะได้ดูพร้อมกันแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
เอาจริงพอดู
คุณสองคนรักกันไหมคะ
เอาจริงพอดูเดี๋ยวอย่าแป๊บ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 นะฮะอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้าย
เอาแค่คุณถาม
คือจะบอกว่า
โคตรจะอาศัยจังหวะช่วงชุลมุน
พอดูไปหลายๆ EP มากๆคนเริ่มเอาใจช่วยคู่นี้เยอะมากนะเพราะว่าเขามีพี่ไผ่ด้วยไงใช่
ใช่ใช่
ใช
ไหมพอมีพี่ยงเข้ามาพวกคนก็เอ๊ะยังไงสรุปเก่ากี้กับพี่ยง
่
บอกแล้วมันธีมแฟนเก่า
หรือว่าเก่ากี้กับหนูดี คนก็เลยเริ่มเอาใจช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ตรงธีมแฟนเก่า
ส่วนว่าเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะครับ
คู่ของคุณล่ะค่ะ
เราคุณยังไงคะรักกันไหมคะ
ก็รักกันตั้งแต่เปิดเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เขาเรียกว่าตั้งแต่นอกจอยันในจอฮะทุกที
อุ้ย
จริงๆโคตรโคตรหน้าหมั่นไส้คือรักกันแต่เลยครับผม
<laughs>
ไม่ถูกนี่พูด พี่กสิเป็นยังไงบ้างวันถึง
อืม
กับการ
final แล้ว
อ่ะก็
การกลับ
ของผมก็ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สามารถถ่ายได้อยู่บนพื้นฐานความสบายใจของผมเลยเพราะว่ามีการกลับมาร่วมงานกันกับ แบบกับคริสเนี้ยกับพี่นิด ทุกคนแบบที่เคยร่วมงานกันมาอย่างอ่ะเห็นเคยร่วมงานกับโอมมาเคยร่วมงานกับเจมมี่มาแล้วก็น้องๆใหม่อย่างอู๋เนี่ยผมก็เพิ่งเคยร่วมงานครั้งแรกแล้วก็น้องเอิญเนี่ยก็
อืม
ดีใจมากๆเพราะว่ามันสบายใจมากๆทุกอย่างทำไปได้อย่าง flow มากแล้วก็สนุกมากครับเวลาอยู่ในกอง
ครับ
รู้สึกว่าของเรา
ใช่
location แบบ adventure อยู่นะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่สนุกอ่ะ
Adventure
เราได้ไปหลาย location มากๆเลยครับมีทั้งติดเกาะมีทั้งออฟฟิศมีโหเยอะแยะมากมายก็สนุกมากๆครับ10 EP รู้สึกว่ามันสั้นไปด้วยซ้ำจริงๆถ้าเกิดเพิ่มอีกสักตอน2ตอนก็น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นตอนพิเศษ
ใช่ครับ
ส่งเรื่องครับ
ต้องมาไหม
อะไรนะครับ
ตอนพิเศษต้องมาไหม
ต้องเติม S ไว้ข้างหลังด้วยไหมฮะ <laughs> อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว
เฟสเหรอ
<laughs> ครับผม
พี่คิดนะคะคือแบบที่แล้ว
ก็อย่างที่บอกครับบรรยากาศมันก็ชวนคิดถึงด้วยเพราะว่าทั้งพี่ๆทีมงานทุกคนไม่ใช่แค่ผู้กำกับอย่างเดียวพี่ฤทธิ์คือทีมกล้องทุกคนก็อยู่กับเรามานานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับได้กลับมาเจออีกภาพเก่าๆก็กลับมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยบทบาทของทุกๆคนผมว่าทุกๆคนทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะใช่ครับทุกคนตั้งใจกันมากครับก็
ใช่
คาดหวังว่าแฟนๆจะชอบแล้วก็ใน9ตอนที่ผ่านมาขอบคุณแฟนๆมากๆจริงๆเพราะว่าทุกๆคนช่วยกันทวิตทุกๆคนช่วยกันกระจายว่าเอ้ยมีซีรีส์เรื่องนี้นะคริสสิงกลับมาเจอกันแล้วนะอะไรเงี้ยครับคือเราเห็นนะว่าทุกๆคนทำงานหนักกันมากจริงๆอะไรเงี้ยครับก็งั้นก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่รักซีรีส์เรื่องนี้ครับ
แค่เป็น
ตั้งแต่ EP ที่6มาไหมใช่ไหม
5 หรือ 6ผมจำไม่ได้ละไม่แน่ใจประมาณนั้น
แถวๆนั้นแถวๆนั้นใช่ครับใช่ครับ
ก็ นี่อยู่นะ
ก็คือถ้าตอนนี้
เต็มที่อยู่
ไปดูนิ้ว
เต็มสุดเหมือนกันนะ
แฟนๆเราก็จะแบบพันผ้าพันแผล
อืม
หมดก็คือปัดนี้แหละ
นิ้วใกล้ฉันละ
บรรยากาศวันนี้จะ
ใช่
นิ้วใหม่
อบอวล
นิ้วใหม่ใกล้ฉัน
ขนาดไหนครับ
อะไรนะครับ
บรรยากาศมันจะความรักมันจะอบอวลขนาด
บรรยากาศวันนี้ผมว่ามันเป็นแบบเหมือนเวลาเราจบม.6 มันต้องมี farewell นึกออกไหม
อ่า
เออ
ปัจฉิม
ผมว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นแบบนั้นใช่มันก็จะมีทั้งความซึ้งแล้วก็ได้มาพูดคุยกันแบบ exclusive ด้วยพี่ฤทธิ์เนี่ยเขาเตรียมตัวมาแล้วว่าวันนี้เขาจะมา wrap up ซีรีส์เรื่องนี้ให้เราฟังอีกทีใครมีคำถามไปถามพี่ฤทธิ์ได้เลย ใช่แต่ถามกันดีๆนะ
ยกมือเลย <laughs> เบาๆนะเดี๋ยวผมถือไม้หน้าสามอยู่ข้างหลัง
ครับ
พูดแรงไม่ได้
ครับผม
มื่อกี้ถามคุณว่าอะไรนะ ถามคุณว่าอะไร
ลุ้นว่าคู่นี้สรุปเขาจะลงเอยกันไหม
แล้วคู่นี้อ่ะ
ใช่
เอ้าก็ผมบอกแล้วไงตั้งแต่ EP ที่แล้วว่าก็เดี๋ยวตามตะวัน
รักกันได้แล้ว
จะบวชให้ปฐพีนะครับเพราะว่า
ฮะ
ครับ
เลย
เพราะว่าปัตตภีไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจาก
ไปเวนั้นซะแล้ว
EP 9
โดนยิง โดนยิงตั้งแต่ปลาย EP 9ก็เลยมี EP 10ก็คือบวชให้ปฐพี
ครับเรา
กินแรงเหมือนกัน
ไปทางคุณธรรมละตอนนี้ครับผม
นายวันนั้นก็เป็น ผมว่าทุกคนน่าจะชอบกับ Final EP ของซีรีส์เรื่องนี้นะเพราะว่ามันปิดจบได้สมบูรณ์แบบแล้วสำหรับผม
ครับ อืม
แฟนๆต้องเตรียมอะไรก่อนเข้ามาเตรียมผ้าเช็ดหน้าเตรียมหมอน เตรียมอะไร
จริงๆจริงๆวันเนี้ยที่พวกเราเตรียมมาดูเลยนะเพราะว่าตอน EP 9ได้คุยกับแฟนๆไว้แล้วแฟนๆถามเยอะมากว่าต้องแต่งตัวยังไงมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะดูการแต่งตัวของแฟนๆวันนี้ก่อนเลย ใช่
จะเช็ค
เออมีเตรียมคะว่าแฟนต้องเตรียมอะไรมาจะต้องเตรียมไม้มาตีใครแถวนี้ไหมคะ
อ๋อ
อืม
ไม่ต้องเตรียมไม้ครับผมมา
จริงๆจริงๆตัวละครเต้เนี่ยตัวสุดท้ายแล้วนะที่ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะได้ดูใน
ก็ถึงบอกว่าต้องเตรียมไม้ไปตีใครแถวนี้นะคะ
EP นี้
อ๋อตีพี่โอมเหรอครับ
ตีตัวเอง
เออ
อุ้ยจะตีพี่โอมทำไมครับเนี่ย
เออพี่จะตีพี่ลงเหรอครับ
อุ้ยพูดตรงนี้เลยไหม
เอ้ย
เล่นน่ารักก็ขึ้นเหมือนกันนะเราอะ
<laughs>
เออเออเออ
อ่ะยังไงคะอยู่กับพี่โอ
อาจจะต้องเตรียมขาใหม่ครับผมเพราะเดี๋ยวหวานตัดขา
เออ
อะไรประมาณนั้น
มันใต้วะ
อืม
พูดไหนไหวกว่าฝั่งนู้นพูดไหนวะ
อูกับพี่โอมครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
กำเนิดเลย
เอางงงกันหมดเลย
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉีกฉีก
ทำไมไม่รู้
ว่าหวานหวานกันทั้งคู่ครับหวานกันทั้งคู่อาจจะเป็นคนละมูดกัน
อืม
งั้นต้องถามในความผูกพันกับตัวละครตัวนี้หน่อยจะไปจบเลยนะเป็นไงบ้างสำหรับตัวละครปัตตภีอ่ะ
อืมสำหรับปัตตภีก็รู้สึกว่าด้วยความที่ทั้งปัตตภีและตามตะวันนะครับตัวละครมันถูกทำงานด้วยความเป็นคริสสิงในบางเรื่องอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็พอมันรู้ว่าถึงตอนสุดท้ายแล้วมันก็แอบมีความใจหายนิดนึงเหมือนกันนะครับใช่เพราะว่าอยู่กับเขามาก็ค่อนข้างนานอะไรเงี้ย3 เดือนที่เราถ่ายแล้วก็อีกหลายเดือนเลยที่มัน on air เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีกลับไปคิดถึงบ้างอะเนอะ
มันเป็นคิดว่าน่าจะเป็นทุกคนเวลาแบบว่าในช่วงสุดท้ายของการปิดกล้องหรือว่าปิดจบกับตัวละครตัวนั้นแล้วส่วนใหญ่นักแสดงทุกคนน่าจะคิดถึงตัวละครที่เคยเล่นเพราะว่าในที่สุดแล้วตัวละครก็จะหลุดพ้นจากบทแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อในเรื่องราวของเขา
อืม
เออ อยากบอกอะไรตัวละครที่เราเล่นมาเป็นว่าสุด
ก็รู้สึกคิดถึงนะรู้สึกว่าเหมือนเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเริ่มจากที่แบบไม่ชอบกันก่อนเออไม่ถูกกันเหมือน love
อืม
อะไร love love hate hate love
อ่า อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวละครที่เหมือนค่อยๆพัฒนาความรู้สึกเนาะก็อยากให้ทุกคนมาช่วยติดตามว่า EP 10จะเป็นยังไงจะ ได้คู่กันไหมคะเออ
อ้าว
เออ
ไม่ได้หลับก็
เชียร์มากเลยอะคู่เนี้ยเอาจริง
ได้อ่ะ ไงล่ะเขาถามว่าได้คู่กันไหม
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิแต่คือเหมือนไม่แน่ใจก็ต้องรอดูนะคะก็
อีกไม่กี่นาที
ไม่กี่นาทีเองใช่แบบนี้คิดว่านี่ก็น่าจะคิดถึงแบบ
ว่าเป็นชั่วโมงเลยนะ
อ๋อเหรอ
นี้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
แบบนี้เนี่ยก็เป็นคนที่เอาด้านแมนๆของนี้ออกมาซึ่งรู้สึกเอ๊ะจริงๆวันนี้ก็แมนเหมือนกันนะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบจริงๆเราก็เท่ได้นะคะใช่
เขาเท
น้องเท่เป็น nature อยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่า
อะไรอะ
แค่แบบว่าอยาก
จริงจริงจริง
cardio อะครับ แต่ว่าอยากใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก็เลยเดินมาตึกแกรมมี่แค่นี้ก็เท่แล้วนะ
อืม
จริง
ใช่
มีคนแมนแมนเดินมาตึกอย่างเงี้ย
ปกตินะคะ
อ๋อ
ปกติ
เมื่อกี้ตอนที่ยืนหลังแสงอะกล้ามพี่เจมี่ชัดมาก
อ๋อ ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
ก็เท่อยู่แล้ว
ชอบไหมชอบไหมแล้วน้องเอ๋ยชอบไหมคะ เออ
เออ คนออกกำลังกายมันเท่อยู่แล้ว
อ่ะเมื่อกี้ที่คิดทิ้งไว้ว่าตัวละครคุณ ไป แล้ว
กูดบอยครับผมกูดบอยน้องเต้กูดบอย
อุ้ยเราพูดไปเลยเหรอ
น้องเต้กูดบอยจริงๆกูดอะไรใครกี่โมงครับ ใครพูดกี่โมงออกเฉลย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
แสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้ ครับผม
อย่างที่บอกไปว่าทุกตัวละครเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองหมดอย่างของโอมเนี่ยเขา
อืม
turn แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากที่ดูเป็นคนดีเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ กลายเป็น last boss ของเรื่อง
อืม
ใช่ แล้วก็อย่างคู่เนี้ยเขาก็ไม่ชอบกันมาก่อน เพราะว่าทำพี่ชายเขาอกหักใช่ไหมกลายเป็นเฮ้ยเหมือนจะรักกันเองเลยว่ะหรืออะไรอย่างงี้สองคนนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทุกคนจะได้รู้นี่ครับ เหลือตัวละครตัวสุดท้ายซึ่งเขามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม เป็นยังไง อ่า
ใช่
อยากบอกอะไรตัวละครเต้
เก่งมาก ครับผม
หรอที่เก่งมากที่รอดจนถึง
ใช่เก่งมากที่รอดจนมาถึง EP สุดท้าย
ตั้งแต่ซีนสาดกาแฟ
ที่ไม่สำลักกาแฟตายก่อน
แล้วผมสงสารพี่ป๊อตมาก ใช่ วันนี้พี่ป๊อตติดภารกิจนะครับ จริงๆถ้าพี่ป๊อตมาเนี่ยมันจะฮาเลย
อืม
เพราะว่าคือเขาก็หักหลังได้ทุกคน แม้กระทั่งคนสนิทที่อยู่ข้างๆตัวเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูจุด turning point ของตัวละครตัวนี้กันครับใน
อ่า
EP ที่ 10
แปลว่าวันนี้แฟนๆไม่ต้องเอาไม้มาตีเต้แน่นอน
ใช่ อ๋อไม่ต้องเก็บไม้ไว้ที่บ้านเลยครับผม
อ่ะลาบอสล่ะคะ
พี่โอมพี่โอม
ครับผม
จะโดนตีไหมคะ
วันนี้มาแสดงความ
ตอนจบ
ยิน
ยินดี
ยินดี
ยินดีกับ
โดนจับไปแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าตัวจริงยังอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะ
โอเค
ในจอจะร้ายแต่ตัวจริงเป็นคนดี
<laughs> ทำไมต้องพูดกัดฟันด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้พวกที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีที่ร้ายทุกคนเลย
เขิน เออ
ไม่ดีนะผมไม่เคยบอกตัวเองเป็นคนดีเลย
อย่างเต้เขาบอก
อย่างเช่นเต้ที่ดูก่อน
อ้าว
บนมา
เข้าตัวเองเข้าตัวเองเข้าตัวเอง
เออ ฉันเองนี่หว่า
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะวันนี้ตอนจบ
บันเทิง
ก็ ขอฝากนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning นะครับใน
ครับ
Final EP นี้ฝากทุกตัวละครไว้ใน หัวใจของทุกคนด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบตอนจบของ
ครับ
EP นี้นะครับ
เย้
อ้าว
ตัวแทนเลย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 
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่รู้ เผื่อคนอื่นแบบว่าอยากมีอะไรเสริม
มีอะไรเสริมไหมมีใครอยากเสริมได้ไหม
ผมว่าต้องให้น้องโอมเสริม
เอ้า
เออ
จริงเพราะต้องเป็นพี่โอมคนนี้พูด
ทำไมผมต้องตัวโดนตลอดเลย
น้องโอมครับฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมแบบฝากดู EP ที่10ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ EP สุดท้ายนี้ก็เป็น EP ที่ รวบรวมทุกอย่าง
อืม
ทุกๆความรู้สึกของแบบขมวดเข้าทุกตัวละครว่า มันจะจบยังไง
ครับ
จะมีซีซั่น2หรือเปล่า
เอ่ม
แต่
ปรึกษากันก่อนนะ
เอาแล้ว
นั่นไง
อะไรครับครบรถแน่นอนครบรถแน่นอนแล้วก็อบอวลไปทั้งโรงแน่นอนครับ
นาน
ครับผม
ผมสนุกครับผม
ผมชอบเสียงเขามากเลย
ใช่เหมือนพี่แหละ
นะ เฮ้ย เหมือนยังไง
ดูเป็นพ่อหนุ่มอบอุ่น
อ่า
ไมโครเวฟของพี่
บอมแก
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ